สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอย้อนไปถึงคำบอกกล่าวของบันทึกพระคุณลุงคนเชียงใหม่ ที่เคยเตือนเรื่องภัยพิบัติหรือวันฟ้าดับ ซึ่งมองผ่านญาณทัศนะเห็นภาพหายนะที่เกิดขึ้นทั่วทุกภาคในประเทศไทยอย่างน่ากลัวและรุนแรง คนล้มตายอย่างมหาศาลนับไม่ถ้วน โดยลุงได้บันทึกให้วิกรมหลานชายได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันของวันฟ้าดับ พร้อมกับแนะนำวิธีการเตรียมการรับมือเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้ ซึ่งอยากให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณหรือฟังเป็นนิทาน จะได้ไม่ตื่นตระหนกตกใจจนเกินไป หากวันหนึ่งวันใดสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นจริง อย่างน้อยได้รับรู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เคยผ่านการรับรู้ของเรามาก่อน เพื่อเตรียมตัวและเตรียมใจรับมือไว้บ้างนะครับ
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนื้อหาสาระดีๆ จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
เรื่องราวที่คุณลุงบันทึกไว้น่าสนใจมาก ถึงความเป็นไปได้ของการใช้ระเบิดปรมาณูห้ำหั่นซึ่งกันและกัน ซึ่งเนื้อหาเหมือนฉายออกมาจากภาพยนตร์ภัยพิบัติเลยก็ว่าได้ ขอย้ำนะครับ ฟังไว้เป็นนิทานและใช้วิจารณญาณให้มากๆ รับฟังไว้เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ซึ่งเนื้อหาผมขอแบ่งเป็นบันทึกออกเป็น4ตอนนะครับ ตอนที่1 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันฟ้าดับ ตอนที่2 เรื่องราวที่จะเกิดตามมาหลังวันฟ้าดับ3วัน ตอนที่3 เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันฟ้าดับ ตอนที่4 คนไทยจะเผชิญกับสิ่งใดบ้าง ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันฟ้าดับ วิกรมหลานลุง หลังจากลุงได้แจ่มชัดในญาณทัศนะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้ว ทำให้จิตใจของลุงเศร้าหมองจนไม่อาจข่มจิตให้เป็นอุเบกขา ว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง การเข้าไปก้าวล่วงกรรมของผู้อื่นนั้น ผู้ที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงนั้นจะต้องเป็นผู้แบกรับกรรมนั้นๆไว้ หลังจากบันทึกนี้ลุงตัดสินใจที่จะออกบวช เรื่องราวที่มีการเตรียมการกันนั้น ฝากให้หลานดูแล ประสานกับลุงประสิทธิ์ และกลุ่มบ้านพุทธบุตร เพื่อช่วยเหลือกันตามกำลังบุญต่อไป เรื่องราวที่ลงบันทึกทิ้งไว้ให้หลานนี้ ทั้งหมดเพื่อไม่ให้หลานและคณะเกิดความประมาท ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งในด้านการเตรียมการภายนอก และการเตรียมการภายใน เน้นย้ำเรื่องการฝึกตายก่อนตาย เพื่อให้จิตคุ้นเคยกับอาสัญญกรรม ในทางสว่างให้กับน้องๆและหลานๆทุกคนด้วย เพราะกุญแจดอกแรกที่จะเปิดเข้าไปในโลกแห่งวิญญาณนั้น กรรมที่แรงที่สุดคืออาสัญญกรรม เพราะถ้าจิตผูกยึดกับสิ่งใดในขณะที่ขาดห้วงลมหายใจสุดท้ายนั้น ถ้าหากมีเพียงแค่เสี้ยวอึดใจ อาจจะถลำลงสู่อบายภูมิ ถ้าจิตเป็นอกุศลหมั่นทำทานในสิ่งที่ยากๆ เพื่อไม่ให้ตนติดยึดกับคนสัตว์สิ่งของใดๆ อันจะเป็นแรงเหนี่ยวรั้งเราไว้ไปสู่การเกิดที่ไม่เป็นกุศล หมั่นเจริญมรณสติ เรื่องราวที่ลุงได้บันทึกไว้ให้หลานนี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดจากญาณทัศนะของลุง เพื่อให้หลานจะได้เตรียมตัวเตรียมใจ วันเวลาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างตามเหตุปัจจัย แต่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น สิ่งเตือนซึ่งวันเกิดภัยพิบัตินั้นไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนั้นลุงขอเรียกว่าวันฟ้าดับก็แล้วกัน เพราะในยามนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกด้านมืดสนิท แม้แต่ในยามที่เราหลับตา ยังมีความสว่างมากกว่าเสียอีก ลุงบันทึกหลังจากอธิษฐานไปยังวันก่อนหน้าที่จะเกิดภัยพิบัติแก่บ้านเรา3 วัน 7 วัน ก่อนหน้านั้นลุงเห็นคนที่มีจิตเป็นอกุศลกรรม ได้มีการฉลองจุดพลุร้องเพลงปีใหม่ และนับย้อนหลังในวันสิ้นปี ลุงจึงคาดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นหลังฉลองปีใหม่ ลุงเห็นดาวเหนือเปลี่ยนไป ในลักษณะที่อธิบายไม่ถูก แต่มีความแตกต่างและเห็นได้ชัดเจนทั้งขนาดและความสว่าง จุดนี้น่าจะเป็นสัญญาณเตือนให้มีการเตรียมการกันนานหลายวัน ในวันฟ้าดับก่อนหน้านั้นจะมีฝนตกต่อเนื่องกันหลายวัน แล้วในวันนั้นไร้ฝน ฟ้าหม่นหมองยิ่งนัก ใบไม้เงียบจนไม่พลิกใบ ฝูงสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าจะครวญครางแอบหมอบ ลุงเห็นฟ้าสว่างโร่อย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้ลุงนึกถึงเรื่องราวที่คนเล่าถึง แสงสว่างจากระเบิดปรมาณู ในยามที่เกิดแสงสว่าง ลุงเตือนหลานและทุกคนอย่าพยายามที่จะมองหาต้นทางของแสง เพราะหลังจากนั้นลุงเห็นภาพคนที่ตามืดบอดเนื่องจากแสงจักรวาลที่ฟาดลงมา แทงทำลายตาของเขา แต่หลังจากเกิดแสงนี้แล้วหลานยังมีเวลาเตรียมตัว ในช่วงนี้เองสัตว์ต่างๆ จะตื่นกลัววิ่งหนีแบบไม่มีทิศทาง บ้านเราถ้ามีสัตว์ใดขอให้หลานอย่าได้กักขังเขา เพราะจะเป็นอันตราย แม้แต่สัตว์ที่เชื่องที่สุด แต่ก็มีบางตัวที่จะรอดนั้นจะหมอบตัวสั่นใกล้ๆกับมนุษย์ ในยามนี้ขอให้หลานได้เข้าไปยังสถานที่ ที่มีการเตรียมการและปิดให้มิดชิด อาหาร น้ำ ยา และชุดยังชีพให้ทุกคนแยกติดตัวไว้ อย่าเอารวมกันเพื่อจะแบ่งกัน เพราะอาจจะลำบากมากในการติดต่อกัน แม้แต่อยู่ใกล้ๆกัน ส่วนการย้ายเข้าที่ปลอดภัยและที่ที่มีการเตรียมการอพยพ ขอให้หลานๆได้เตรียมตัวกันเต็มที่ หลังจากที่เห็นดาวเหนือเปลี่ยนไป หลังจากที่มีแสงจักรวาลเข้ามาแล้ว อีกไม่นานลุงเห็นภาพคนกำลังทานข้าวกันอยู่ จะเกิดเหตุการณ์โลกเราเหมือนกับชนอะไรสักอย่าง คนที่อยู่บนผืนดิน เหมือนคนที่อยู่บนรถขนาดใหญ่ ที่มีการชน ภาพคนล้มถลายไปกับพื้น ตึกพังทลายราบลงมาทันที ยังไม่ทันได้ตั้งตัว จะมีเสียงดังเหมือนวัวยักษ์คลาง ขอให้หลานและทุกคนเข้าห้องแข็งแรงของเรา หรือคนที่อยู่นอกพื้นที่ให้เข้าไปยังที่มีหลังคาแข็งแรง และปิดหูด้วยอุปกรณ์ป้องกันเสียง ที่ลุงได้เตรียมไว้แล้ว เพราะพอเสียงวัวยักษ์ร้องเงียบลง ไม่กี่อึดใจ ลุงเห็นภาพผู้คนวิ่งออกจากตึก เพราะกลัวแผ่นดินไหวที่จะตามมา หลังจากนั้นจะมีเสียงดังที่สุด ซึ่งลุงก็บอกไม่ได้ว่ามันดังแค่ไหน แต่หลังจากนั้นลุงเห็นผู้คนเลือดออกจากหู นอนกลิ้งเกลือกไปตามพื้น ตาถลือกถลน คนที่เอามืออุดหูทันนั้นก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ เพราะลุงเห็นคนที่พยายามสื่อสารกัน แต่เหมือนกับว่าคนในโลกนี้แก้วหูขาดไปหมดสิ้นแล้ว เสียงตะโกนโวกเวก แต่ต่างคนต่างไม่รู้เรื่อง ลุงจึงขอย้ำเตือนหลานตรงนี้ เรื่องการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันหูให้ดีที่สุด อาจจะทำให้หนักเป็นเบาได้ หลังจากนั้น ลุงเห็นภาพที่ทุกคนกลับมาตื่นกลัวอีกครั้ง จากแผ่นดินไหวรุนแรง และสั่นต่อเนื่องกันผิดจากครั้งแรก ที่เหมือนจะชนโครมเดียวแล้วหยุด แต่คราวนี้เป็นเหมือนมีคนจับเอาเราอยู่ในกระด้งแล้วเคาะขอบมันอย่างแรงอย่างต่อเนื่อง เสียงหวีดร้องตื่นกลัวดังไประงม แต่ในยามนั้นนิมิตลุงอาจจะมีเพียงลุงในจุดนั้นที่ได้ยินเสียง เพราะภาพคนที่วิ่งไปมามีเลือดไหลออกจากหู ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนา ที่ลูกหลานที่พ่อแม่ หอบออกมาจากอาคารบ้านเรือน ที่กลัวแผ่นดินไหว มาเจอเสียงดังก็วิ่งกลับไปในที่ที่คิดว่าปลอดภัย และพอแผ่นดินไหวก็พากันวิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาอีก ลานวิกรม ลุงเห็นภาพที่สร้างความน่าเวทนาสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า ชีวิตมนุษย์มีเพียงแค่นี้เอง ยังไม่จบสิ้นแค่นี้นะ ภาพผู้คนที่วิ่งหลบแผ่นดินไหวออกมา นั่งกอดกัน ร้องไห้เป็นกลุ่มๆมีควันไฟที่เกิดจากไฟไหม้ลอยคละคลุ้งไปหมด หลายคนที่เสียสติเริ่มต้นร้องไห้ ภาพพ่อแม่พยายามค้นหาลูกหลานที่ติดอยู่ในซากปรักหักพัง ต่างคนต่างฟูมฟายร้องไห้ ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้เลย เมื่อในตอนค่ำลุงเห็นคนมารวมกันมีการก่อกองไฟ อากาศหนาวแต่ลมสงบนิ่ง ตอนนี้ลุงได้เห็นขอบฟ้าแดงจ้า จนน่ากลัว แล้วสิ่งที่ลุงเรียกว่าวันฟ้าดับก็เกิดขึ้น ลุงเห็นมีแสงสีแดงพุ่งมาจากพระอาทิตย์วาบหนึ่ง จากนั้นแสงทั้งหมดก็จะม้วนเข้าไปในรูปทรงกลม ลุงไม่รู้จะเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นพระจันทร์ดำ เพราะเป็นสีดำๆ เหมือนจันทรุปราคาที่มาบดบังพระอาทิตย์ แต่เล็กกว่ามาก แต่ตอนนั้นพระจันทร์ก็ยังเห็นอยู่ แล้วบรรยากาศที่เหมือนเราดับเทียนในห้องมืด ที่สุดก็เกิดขึ้น พรึบเดียวแสงทั้งหมดจะหายไป แม้แต่ดวงดาวและพระจันทร์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ความมืดในขณะนั้นลุงเห็นคนพยายามยกมือของตนเองขึ้นมาดู ก็ยังไม่สามารถเห็นได้ ความตื่นกลัวก็เกิดโกลาหลขึ้นอีกครั้ง คนจะกอดคนที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วร้องไห้ระงม คนที่อยู่ห่างจากคนอื่น แม้แต่วาเดียวก็ไม่สามารถหากันเจอ จนกว่าจะคลำหากันเจอ ช่างเป็นภาพที่น่าอนิจอนาถมาก คนส่วนใหญ่ที่หูจะแตกดับ หรือคนที่อุดหูทันก็จะมีอาการหูอื้ออึง แต่ก็พอยังมองเห็นกัน แต่ในยามมืดสนิทแล้ว เสียงคนพยายามตะโกนหากัน เสียงหวีดร้องโหยหวนด้วยความกลัว แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ได้ยิน ได้แต่สเปะสปะไขว่คว้าหากัน อย่างนี้เองลุงถึงได้ย้ำกับหลานว่า ให้แยกเป้ที่จัดเตรียมไว้ให้สำหรับแต่ละคน และเมื่อเข้าไปอยู่ในที่ห้องปลอดภัยที่ได้เตรียมสร้างไว้ ขอให้หลานสร้างตามแปลนที่ลุงได้เขียนไว้ให้ ตู้คอนเทนเนอร์ที่เตรียมทั้งตู้อาหาร ตู้ปลอดภัย และโรงพยาบาลเคลื่อนที่ด้วย ตอนนี้ดึกมากแล้ว ลุงง่วงแล้วแต่ยังอยากบันทึกให้หลานไว้ให้เสร็จ ก่อนที่เดินทางไปหาพระอาจารย์ ภาพที่เกิดมาลุงรู้สึกเศร้าใจ กับญาณทัศนะที่ลุงได้เคลื่อนไป ในยามที่เด่นชัดกับเจอภาพภัยพิบัติที่หนักหนาสาหัสกว่าที่ลุงเตรียมการไว้ จนเกิดเวทนาในสัตว์โลก และเห็นความคร่ำครวญของคนที่ไม่เคยศึกษาทางธรรม และไม่ได้เตรียมตัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเตรียมมรณสติไว้เลย ในส่วนที่ลุงบันทึกนี้ คนที่มีกรรมและไม่เคยฝึกสมถกรรมฐาน ผ่านในขั้นรูปฌานและอรูปฌานสี่นั้น หลานอย่าไปอธิบายเขาเลย เพราะจิตเขาหยาบกว่าที่จะเข้าใจ ในวันฟ้าดับ ยังมีเรื่องอนิจอนาถซ้ำเติมมนุษย์ที่ไม่ได้เตรียมการอีก หลังจากที่มืดมิดแล้ว ลุงยังเห็นภาพ คนคลานหนีหรือกอดกันร้องไห้ เพราะยังมีอาการแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะมากน้อยบ้าง ภาพเพดาน สิ่งของเท่าที่คนไปแอบซุกอยู่ หล่นลงมา มีคนเจ็บ คนตาย ร้องครวญคราง แต่วิกรมมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คนที่รอดตายขณะนั้นจะตายมากอีก ลุงเห็นภาพน้ำแข็งก้อนเท่าทีวี เท่าบาทหรือบางก้อนขนาดเท่าตู้เย็นเล็กทยอยตกลงมาจากฟ้าส่วนก้อนขนาดเท่ากำปั้น ตกกระจายไปทั่ว คนที่หลบหนีหลังคนที่หักโครมครามออกมา ท่ามกลางความมืดนั้นมาอยู่ในที่โล่งต้องมาตายกับฝนลูกเห็บยักษ์ ที่มีความเย็นจัดมาก เพราะลุงเห็นภาพคนแข็งตายอยู่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด แต่ภาพที่เกิดหลังจากนี้ที่หลานคงคิดว่า มนุษยชาติจะอยู่อย่างไร เมื่อลุงอธิษฐานไปยังหลังจากนี้ กลับอเนจอนาถยิ่งกว่า ลุงจะได้พยายามทบทวนเรียบเรียงสิ่งที่ลุงเห็นมา บันทึกให้หลานๆได้นำไปเตรียมตัว กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด ในสิ่งที่ลุงเห็นมานั้นไม่เคยแจ่มชัดเท่านี้มาก่อน แต่สิ่งที่ลุงได้อธิษฐานว่า ถ้าลุงมีบารมีและมีบุญที่เกี่ยวเนื่องกับพระอาจารย์โสนะ ขอโปรดเมตตาให้ญาณทัศนะของลุงชัดเจนแจ่มใส จนได้เห็นภาพเหล่านี้ขึ้นมา ขอพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาสรรพสัตว์และหลานๆด้วย